สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INSIDE REVIEW นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Superfly Generation ใหม่คือ Superfly 10 นะครับผม ในแพ็คของ Blueprint นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Superfly ตัวนี้มี detail อะไรกันบ้างนะครับผม ไปรับชมกันได้เลยครับผม กลับมาอยู่กับ INSIDE REVIEW นะครับผมวันนี้ผมมารีวิวเจ้า Nike Superfly 10 นะครับผมใน Generation ใหม่ล่าสุดนะครับผมตัวนี้ผมในแพ็คของ Blueprint นะครับผมใน detail ที่บอกเลยว่าสุดหรูนะครับผมแต่วันนี้นะครับพิเศษหน่อยครับเราจะมีเจ้า Nike Mercurial 16 ประกอบไปด้วยนะครับผมเราจะดู detail นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ตัว หุ้มข้อขึ้นมาหรือว่าวัสดุอะไรพวกนี้ครับว่ามันต่างจาก Nike Mercurial 16 หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรวมๆกันดีกว่าครับว่าเจ้า Nike Superfly ตัวนี้นะครับผมมี detail อะไรบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันจากตัว upper ก่อนเลยนะครับผมตัว upper ตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นวัสดุเดียวกับ Nike Mercurial 16 ครับผมจะเป็น Nike Gripnik นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงข้อนี่นะครับผมก็จะเป็น น่าจะเป็นผ้าปกตินะครับผมยังไม่ใช่ Flyknit นะครับผมถ้ามองจากตรงนี้นะ ยังเป็นผ้าปกตินะครับผมที่ใช้ทั่วไปนะครับผมยังยืดได้ยังโอเคยังเหมือนวัสดุตัวเก่านะครับผมในตัวข้อนะครับผมส่วน detail ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว swoosh หรือว่าจะตัวชุดพื้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมก็ มาเรามาเริ่มกันที่ตัว swoosh ของเจ้า Nike Superfly ตัวนี้กันดีกว่าครับตัวนี้ก็จะเป็น detail เดิมๆเหมือนกับเจ้า Nike Mercurial 16 เลยครับผมนี่ ยังเป็น swoosh ข้างๆนะครับผมแต่ว่ามันจะ ไม่ใช่เป็นแบบเหมือนสกรีนเข้าไปเลยยังจะเป็นเหมือนว่าเขาออกแบบมาเป็น ลายจุดๆนะครับผมเพื่อให้ช่วยลดน้ำหนักของตัวรองเท้านะครับผมทำให้ เพิ่มให้แบบว่าตัวรองเท้านั้นมีน้ำหนักเบานะครับผมเวลาใช้อย่างเงี้ย น้ำหนักมันก็จะเบาลงนะครับผมสำหรับสาย speed โดยตรงเลยนะครับผมส่วนชุดพื้นนะครับผม ชุดพื้นก็จะเป็นแบบที่เราดูกันในคลิป ล่าสุดนะครับผมใน Nike Mercurial 16 นะครับผมจะเป็นชุดพื้นเดียวกันเลยไม่ต่างกันเลยนะครับผมนี่ ก็ยังมีความเงายังมีความ งดงาม เหมือนเดิมบอกเลยนะครับผม เรามาดูกัน detail ที่แตกต่างกันดีกว่าครับ ตรงข้อ ข้อก็จะขึ้นมาสูง ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ถือว่า ออกแบบมาให้เข้ากับสีด้วยนะครับผมเข้ากับสีรองเท้าด้วยนะครับผมแล้วก็ดูที่ข้างหลังนะครับผมก็จะมีสกรีน Mercurial เหมือนกับเจ้า Nike 16 เหมือนกันนะครับผมมัน ที่มันสกรีนคำว่า Mercurial เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนรุ่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้จะทำออกมาแค่เพิ่มข้อสูงขึ้นมานะครับผมมันก็เลยเรียกว่า Superfly นะครับผมเป็น Superfly 10 นะครับผมส่วน detail รวมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเชือกตัวนี้ก็จะ ถ้ามองไกลๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวเราจะ มองใกล้ๆกันนะครับผมตัวเชือกนะครับผมมันจะมี detail นิดนึงคือมันจะเหมือนมีกากเพชรเข้าไปอยู่ในตัวเชือกด้วยนะครับผมทำให้แบบว่า เวลา โดนแสงโดนอะไรพวกนี้มันจะมีความ วับวับเงาอยู่นิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนสังเกตนะครับผมเวลาเล่นแต่ว่าใส่ไปนานๆก็มีโอกาสที่เจ้าไอตัว detail ตรงนี้อาจจะมีหลุดบ้างนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นไปตามการใช้งานนะครับผมส่วน น้ำหนัก ก็อาจจะ น้ำหนักมากกว่าเจ้า Vapor นิดนึงนะครับผมในที่ผมจับมาอาจจะมี เนื่องจากที่ว่าผมได้รองเท้าคู่นี้มามันไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีเรื่องน้ำหนักที่มาขึ้นนิดนึงจากปกติ 170 อาจจะเป็น 180 190 อันนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันอยู่ที่ไซส์ด้วยถ้ายิ่งไซส์ใหญ่ น้ำหนักก็จะมากขึ้นนะครับผมถ้าเป็นพวกไซส์เล็กๆไซส์260 265 250แล้วพวกนี้อาจจะอยู่ที่น้ำหนัก 170 ประมาณนี้ไม่บวกลบมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมราคาจะมากกว่าตัว Mercurial ปกติอยู่นะครับประมาณ 900 บาทนะครับผมตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 9,600 บาทนะครับผมตอนนี้ถ้าใครอยากจับจองนะครับผมที่อาริสาขาสยามยังมีให้พอจับจองได้อยู่นะครับผมส่วนเรื่องไซส์ ต้องไปรอลุ้นที่หน้าร้านเอาเองนะครับผมหรือว่าตอนนี้แพลตฟอร์มพวกอะไรพวกนี้มันยังพอมีให้เรา จำหน่ายได้เรายังสามารถซื้อได้อยู่นะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนสำหรับเจ้า Nike Superfly 10 ตัวนี้ในโมเดล Generation ใหม่ เพื่อนๆคิดว่า สวยกว่าตัวเก่าไหมถ้าพูดรวมๆผมว่า อาจจะสวยกว่าในเรื่องของรูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้มันดูหรูกว่า โดยเฉพาะสีแรกด้วยนะครับผมนี่เป็น first pack เลยพูดตรงๆเลยครับเป็นสีแรกเลยนะฮะก็ เต็ม10เพื่อนๆให้เท่าไหร่กันดีครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมได้รีวิว Superfly 10 ตัวนี้ไปก็ถ้า อาจจะรีวิวอาจจะไม่ได้ครบมากครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับNike Mercurial เลย คือไม่ต่างกันเลย เอาพูดตรงๆคือมันไม่ต่างกันเลยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมส่วน EP หน้าผมจะเอาตัวไหนมารีวิวอีกก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ EP นี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม ครับผม